สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับมาดูความพร้อมของแต่ละสถานีตั้งแต่บางซื่อไปถึงรังสิตนะครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ามาดูความพร้อมของสถานีจตุจักรสถานีวัดเสมียนนารีและก็สถานีบางเขนนะครับแต่ละที่นั้นมีความคืบหน้าอย่างไรมีความพร้อมอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันครับ ที่สถานีจตุจักรนั้นเป็นสถานีสุดท้ายใน10สถานีนะครับที่ก่อสร้างหลังสุดนะครับจนถึงขณะนี้การก่อสร้างก็ถือว่าแล้วเสร็จไป 99% แล้วครับคุณผู้ชมก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดใช้งานจริงในวันที่2สิงหาคมนี้แล้วนะครับจะเปิดทดลองการเดินรถแบบมีผู้โดยสารนะครับให้ผู้โดยสารโดยสารฟรีเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับแต่ว่า เมื่อถึงวันนั้นแล้วจะได้เปิดจริงหรือไม่ได้เปิดอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในกรุงเทพมหานครนั้นมีการระบาดเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็ จำนวนผู้ติดเชื้อนั้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเมื่อถึงวันนั้นแล้วจะเปิดให้บริการได้หรือไม่นะครับถนนตั้งแต่อุโมงค์บางซื่อสถานีจตุจักรนะครับตรงนี้ก็ยังไม่เปิดใช้งานนะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในย่านนี้นะครับนำรถมาจอดทั้งสองข้างทางนะครับแล้วก็ยังมี barrier นะครับที่นำมาวางปิดกั้นไว้นะครับยังไม่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับถนนเส้นนี้ถนนใต้สถานีจตุจักรนะครับก็ยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการนะครับที่ตรงนี้ก็ยังเรายังเห็นเจ้าหน้าที่ยังมาทำงานยังมาเก็บงานรายละเอียดอยู่ด้านบนนะครับก็คาดว่าน่าจะพร้อมสำหรับการเปิดให้บริการนะครับในช่วงนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับคุณผู้ชมก็มีการทดสอบการเดินรถเสมือนจริงแบบไม่มีผู้โดยสารนะครับตั้งแต่สถานีกลางบางซื่อสถานีจตุจักรสถานีวัดเสมียนนารีสถานีบางเขนสถานีทุ่งสองห้องสถานีการเคหะสถานีดอนเมืองสถานีหลักหกและสถานีรังสิตกับสายตลิ่งชันสถานีกลางบางซื่อไปสถานีบางซ่อนสถานีบางบำรุและก็สถานีตลิ่งชันนะครับมีการทดสอบการเดินรถเป็นระยะระยะนะครับโดยไม่มีผู้โดยสารนะครับแบบทดสอบการเดินรถแบบเสมือนจริงก็คือระยะห่างแต่ละขบวนก็ประมาณ 10-15 นาทีนะครับมีการทดสอบให้เห็นกันเป็นประจำนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาสำรวจเส้นทางตรงนี้เป็นวันหยุดนะครับเราก็เลยไม่เห็นน้องหนูแดงออกมาทดสอบการเดินรถให้เราเห็นนะครับส่วนที่เห็นอยู่ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสถานีไฟฟ้าย่อยจตุจักรนะครับจะเป็นจุดที่จ่ายพลังงานให้กับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับตอนนี้ก็ทำการเชื่อมระบบไฟฟ้าเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ก็เป็นทางลาดขึ้นไปด้านบนนะครับ ตั้งแต่สถานีจตุจักรนะครับ ไปถึงสถานีวัดเสมียนนารีนะครับ จะมีทางลาดขึ้นไปด้านบนนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะใช้เส้นทางตรงนี้ขึ้นและลงนะครับ แล้วก็จะมีอีกทางหนึ่งที่ขึ้นและลงก็คือฝั่งหัวอุโมงค์ของสถานี ฝั่งหัวอุโมงค์บางซื่อไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงใช้ขึ้นลงไปบนเมนไลน์นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางบนถนนเลียบทางรถไฟหรือว่าถนนกำแพงเพชร6นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมตั้งแต่สถานีกลางบางซื่อผ่านอุโมงค์บางซื่อผ่านสถานีจตุจักรเลียบทางรถไฟไปจนถึงสถานีรังสิตนะครับคุณผู้ชม ตรงบริเวณที่ใกล้ๆกับทางลาดขึ้นไปยังบนเมนไลน์ก่อนถึงวัดเสมียนนารีนะครับ ด้านขวามือก็จะมีจุดล้างรถอัตโนมัตินะครับของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่เคยเข้าไปดูนะครับว่ามีความพร้อมขนาดไหนนะครับ
หากมีโอกาสเราจะเข้าไปเก็บภาพมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับโรงล้างรถอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ
เราออกมาสำรวจเส้นทางมาเก็บภาพความพร้อมของแต่ละสถานีให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เรามาโดยรถจักรยานยนต์นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีวัดเสมียนนารีนะครับ ที่สถานีวัดเสมียนนารีนั้นก็ดูจะมีความพร้อมที่จะให้บริการแก่คุณผู้ชมแล้วนะครับ ตอนนี้ด้านล่างของสถานีนะครับ ก็จะมีจุดจอดรถได้หลายคันอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็ดูสะอาดตาดีนะครับ ในช่วงที่เตรียมความพร้อมที่จะเปิดให้บริการในเดือนหน้านะครับก็ดูมีความสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะครับ แล้วก็สะพานลอยที่เชื่อมจากตัวสถานีข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปนั้น ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้บริการพร้อมกับวันที่เปิดให้ผู้โดยสารทดลองโดยสารฟรีหรือเปล่าในวันที่2สิงหาคมหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ เราผ่านสถานีวัดเสมียนนารีมาแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางแยกบางเขนนะครับ ก็จะใช้เส้นทางเลียบทางรถไฟนะครับ จะอยู่คู่ขนานไปกับเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ มาถึงสถานีบางเขนนะครับ โดยรอบบริเวณตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นทางลงอยู่ตรงทางแยกนะครับ ที่สถานีบางเขนก็ยังไม่เปิดใช้งานให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ในด้านบนสถานีในเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็มีการทดสอบระบบไฟเต็มระบบนะครับโดยเปิดสว่างไสวเวลาสัญจรผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นบนสถานีบนตัวอาคารเปิดไฟสว่างไสวไปทั่วนะครับ ตลอดถึงสะพานลอยที่ข้ามถนนวิภาวดีด้วยนะครับ ก็จะมีการเปิดทดสอบ ระบบแสงสว่างทั้งหมดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานให้สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับตรงที่สถานีบางเขนนี่ก็ดูมีความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับน่าจะมีความพร้อมเต็มที่แล้วสำหรับที่จะเปิดให้บริการในวันที่2สิงหาคมนี้นะครับในเส้นทางนี้หลังจากที่เปิดให้บริการกับผู้โดยสารให้เดินทางได้แล้วนะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่อยู่ในย่านนี้หรือผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อที่อยู่ในย่านรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปสถานีกลางบางซื่อเพื่อทำการฉีดวัคซีนได้ง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็เดินทางไปลงที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ไปฉีดวัคซีนที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมหรือสำหรับผู้ที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมา แบบออนไซต์ได้เลยนะครับมาที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็เข้าทางประตูหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับมาฉีดวัคซีนได้เลยก็รอลุ้นที่จะเปิดใช้งานในวันที่2สิงหาคมนะครับว่าสามารถเปิดใช้งานได้หรือไม่นะครับวันนี้เราก็เอารายละเอียดต่างๆความพร้อมของสถานีต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเดินทางไปทิศทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 นี้นะครับขอให้ทุกท่านที่ได้จองวัคซีนไว้ก็ขอให้ได้คิวโดยเร็วนะครับแล้วก็ใครที่ฉีดแล้วก็รอรับเข็ม2ได้เลยนะครับคุณผู้ชมขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับทำการค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ค้าขายดีมีกำไรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ